เอาบาทเดียว3ตัวต่อบาทพี่น้องป้าดควายงามเพิ่นนี่พี่น้อง
เงินไทยบาทเดียว
อู้ยเอาเงินไทยบาทเดียวเพิ่นว่า ต้นโตบ่ต้องห่วงทุกโตเบิ่งตัวเดียวแล้วเลยสมัครโตคือกันเด้เพิ่นเลี้ยงมาแต่ยังไดคือโพดแท้เนาะ3ตัวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลวันนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง เมืองบรรยากาศคือคักแห้งพี่น้องก่อนซื้อก่อนขายกันบ้านสว่างชาแนลเฮาขอฝากด้วยพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนลเฮาสิได้พาพี่พาน้องออกเลาะชม กำลัง บ้านสว่างชาแนลเฮากำลังสิก้าวเข้าสู่ยอดผู้ติดตามที่ 50,000 sub 50,000 ยอดผู้ติดตามแล้วพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปหลายๆเด้อพี่น้องเนาะซอยกันเนาะเอาก่อนออกพรรษานี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะซอยกันขอบคุณหลายๆที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปชมควายงามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะออกไปทางนอกไปเปิดควายงามครับห้อยท่อมทางนอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ควายงามมาเหมือนพี่น้องมาเบิ่งทางพี่น้อง
ว่างแล้ว
ใช่แล้วห้อยท่อมตัวใด สองตัวบ่
ตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวอันโอ้แม่สาวหน่อยงามนั่นโอ้ยพี่น้องมาเปิดคลิปกับควายงามห้อยท่อมพี่น้องดาวเด่นพี่น้องเปิดสมงามสิพี่น้องพูดอ่ะ งามครับพี่น้องบุ้ยสุดยอดสุดยอดควายงามเพิ่นเด่นคักเนาะสุดยอดหน้าตาตนโตหน้าหมอท้องชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยใดเลยพี่น้องอ่องข้อ แข้งขาได้เบิดพี่น้อง สีสันสุดยอดเลย
แม่ 147 นะครับ
ขวัญมงคลมีครบ แม่เพิ่นน่ะโอ้แม่เพิ่น147อันนี้ลูกผู้ใด
เก้าเจริญ
ลูกเจ้าเก้าเจริญพี่น้องโอ้เบิ่งอ่องข้อเพิ่นพี่น้อง
ปีหนึ่งพอดีครับ
โอ้หัวตาครบปีพี่น้องครบปีพอดีพอดีเบิ่งตนโตเบิ่งรอบโตเลยควายงามเพิ่นเบิ่งคักๆพี่น้อง เบิ่งซะก่อนจึงถามราคาเพิ่น <laughs> เปิดจังไดบาดนี้
เปิดไว้37,000ครับ
อุ้ยราคาพี่น้องราคาควายสายพัฒนา37เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องอุ้ยควายงามเพิ่นหางงามเนาะหางงามถ่ายงามพี่น้องสีสันอุ้ยสุดยอดเลยสุดยอดควายงามเพิ่นแม่สาวหน่อยครบปีพอดีลูกสาวก้าวเจริญพี่น้อง โอ้สุดยอด 37เอกสารครบพี่น้องมีเอกสารครบเรียบร้อยสูงนี่ประมาณ3บวกเนาะ
เอกสารครบ 130
130บวกพี่น้อง
ตาเต็ม
ของหอยท่อมมื้อนี้พี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์บ่ต้องห่วงควายสายพัฒนาเพิ่น37เนาะหอยท่อมเนาะ37เอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยท่อม
093
093
925
925
1736
1736พี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มตัวนี้สุดยอดเลยพี่น้องเอาไปประดับฟาร์มสุดยอดเลย เอามันมาหอยท่อมขอบคุณหลายๆครับผมควายงามเพิ่นพี่น้อง แม่ลูกพี่น้องลูกแม่บ่ฮึ ลูกแม่งามงามเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามงามนี่แม่เพิ่นประมาณ137 138ได้เนาะความสูงโดยประมาณเด้พี่น้อง โอ้142โอ้ยพี่น้องความสูงเพิ่นผมกะกาประมาณผิด <laughs> 142นั่นลูกสาวเพิ่นงามลูกสาวผู้ใดฮู้บ่ฮึ ฮู้พ่อเพิ่นบ่
ไปครับบ่ได้
แต่ว่างามเนาะบ่ได้งามเพิ่นซื้อมาเพิ่นบ่ได้ถามเบิ่งแม่เพิ่นโครงสร้างดีต้นโตดีโพนสร้างอ้อพุ่งสร้างอ่างค่ำเพิ่นว่าเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องสดๆอยู่เปิดจังไดบาดนี้โคมนี่
เปิด45,000
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโคมนี่45เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เพิ่นมาจาก
มาจากร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเท่าเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
833
833
1758 ครับ
1758พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่ลูกลูกแม่ลูกงามแม่ใหญ่พี่น้อง142โค้งสร้างเพิ่นพี่น้องสุดยอดพุ่งสร้างอ่างค่ำใจลูกดีควายแนวนี้พี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้นั่นลงเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามงามงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม ห้อยก้อยมันแล้วบ่ ตัวนี้จักบาทขายไป
ไอ้เพิ่นเศร้าหาย
โอ้ตัวบางใหญ่เนี่ยนะโอ้ยห้อยก้อยเพิ่นหมานแล้วพี่น้องเสาหาเพิ่นเปิดเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะได้มาตัวเดียวนี่ซะบ่
ได้มาหกเจ็ดตัวใหญ่
ขายเบิดล่ะโอ้ห้อยก้อยเพิ่นหมานเบิดล่ะเอาไปมันหมานครับผมหมานแล้วบ่พอมื้อนี้ เสาหาว่าซั่น พอซื้อของเพิ่นเนาะมันตัวใหญ่พอซื้อของเพิ่นตัวใหญ่ เข้ามาทางนี้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางในอีกมึงหันนี่มาแล้วบ่ มาเบิ่งทางในพี่น้อง มาอีกโซนหนึงแล้วพี่น้องเนาะบ้านสมหวังแค่แนวเฮาสิพาพี่พาน้องออกเลาะชม บรรยากาศการซื้อการขายทางในนำเนาะพี่น้องเนาะไปทางพี่ไปเบิ่งควายงามเพิ่นทางพี่พี่น้อง <laughs> อุ้ยแม่สาวสองแม่สาวงามงามมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องสองตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่งพี่น้องผู้หนึ่งแม่ทั้งสองแม่ทั้งสองพี่น้องเอ้ยแม่ทั้งสามขออนุญาตครับผม
แล้วครับ
ขออนุญาตทายถ้ำครับผมสะดวกป่ะเนาะอันสามแม่เนาะ
สามแม่แล้วครับ
สามแม่งามๆพี่น้องอุ้ย
สามแม่เสีย100,000
สามเอาบาทเดียวสามตัวต่อบาทพี่น้องป้าดควายงามเพิ่นนี่พี่น้อง
เอาเงินไทยบาทเดียว
อุ้ยเอาเงินไทยบาทเดียวเพิ่นว่า ต้นโตบ่ต้องห่วงทุกโตเบิ่งตัวเดียวแล้วเลยสมัครโตคือกันเด้เพิ่นเลี้ยงมาแต่ยังไดคือโพดแท้เนาะ สามตัว100,000เต็มเพิ่นว่าอุ้ยพี่น้องเบิ่งอ่องข้อเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งถ่ายเพิ่น100,000สามตัว ต่อรองได้จักหน่อยบ่
ได้
ได้ต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยมาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องต้นโตแต่ละโตนี่บ่ต้องห่วง สาขายก่อนได้อย่าโดนเพิ่นว่าอุ้ยพี่น้อง ถ่ายงามทุกตัวพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ135บวกทั้ง3ตัวเบิ่งตัวเดียวกันแล้วเลยพี่น้องด่วนๆเพิ่นว่า อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทร
093 ครับ
093
457
457
8608
8608แม่พันธุ์สายพัฒนาทั้ง3ตัว135บวกเบิดทั้ง3ตัวพี่น้อง3ตัว บาทเดียวเพิ่นว่า <laughs> 100,000เลยพี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรซ่าบ่ได้เพิ่นว่ามันสิเบิดก่อนเนาะ เอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องควายงามของเพิ่นอีหลี โอเคครับผม ไปทางไหนเนาะพี่น้องควายหลายเด้พี่น้องควายหลายหลายพี่น้อง ควายเลี้ยงควายขุนควายเนื้อมีเบิดทุกประเภทพี่น้องผมยางมาตกอยู่วงเวียนของควายละบาดนี้ไปจังไดเนาะบาดนี้พี่น้องเนาะ อันนี้ควายกำลังกินนม ควายกำลังกินนมสิไปได้บ่นี่พี่น้อง <laughs> สิย่างไปยังไดเนาะขออนุญาตไปทางพี่ โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตได้จังได้มาสายเหนือเนาะ
ครับสายเหนือเบิดครับ
โอ้ยจะมาตันเถอะพี่น้อง
น้ำเน็กหัวตายแล้ว
เปิดไล่อะไรจังได <laughs> บักใหญ่เท่าไหร่
36
36,500 36,500บักใหญ่โตปลาคอข้อปลาเข็งใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้มาเมื่อป้าดโตปลาคอข้อปลาเข็งยาวอาลาด อายุก็ได้ต้นโตก็ได้เบิด 36,500 ต้นนี้เด้บาดนี้ ต้นหนุ่ม 34,500 ตะวันต้นนี้แน่นอนพี่น้องหนุ่มแน่นเอาไปเป็นพอคอกพอคายพอคุ้มฝูงได้ได้ตัวนี้เบิ่งแข้งขาต้นโตมันตันดีพี่น้อง 34,500บุ้ยตันอันนั้น 36,500 พี่น้องห้อยเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นสีฉีดแล้วตัวนี้ ฉีดสีบ่ได้กันบ่นี่ <laughs> ฉีดเลนว่าซั่นเพิ่นฉีดหยอก 36,500 34,500 โอ้แต่ว่า 34,500 น่าสนพี่น้องมันเอาไปเป็นพอพันธุ์ใดเบิ่งหน้าตารอเด้อพี่น้องคู่นี่ โอ้คู่นี่70พอดีเพิ่นว่าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน
087
087
875
875
2166
2166ผู้ใหญ่บ้านหน่วยจากโคกจานตะการพืชผลบุราชธานีได้โคม ผู้เนื้อ70,000เปิดไว้อ้าวห้อยเวียดกำลังมาลุ่มเพิ่นพูดอ้าวขอบคุณหลายๆมัน สู้ให้ได้เด้อ <laughs> กำลังฉีดสี ยางมาทางพี่โอ้ โชคโชคโชคสมาโชคดี <laughs> กองบักใหญ่อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนะพี่น้อง อ่ะพูดอ่ะเบิ่งห้อยเวียดเบิ่งห้อยเวียด ระวังระวังระวังนั่นนั่นเตะเลย ห้อยเวียดเตะ ขี่ควายเฮาอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คือคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแฮง อันนี้แม่ลูกกันบ่นี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะนี่เนาะพี่น้องแม่ลูกกันงามงามแม่ธรรมดาแต่ว่าลูกงามงามเพิ่นว่า มันย่างยากพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะย่างออกไปยากยาก แม่ลูกกันบ่
ครับครับ
อุ้ยลูกจะมางามแต่แม่ธรรมดาแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวบ่ลูกชาย
ลูกสาว
ลูกสาวงามครับพี่น้องเบิ่งต้นโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบ้ยลูกงามเนาะ
งามงามลูกงาม
ขออนุญาตทางนี้ การจ่ายลูกเบ้ยแข้งขาเพิ่นพี่น้องต้นโตสีสัน งามอีหลีเด้พี่น้องบ่ธรรมดาลูกสาวเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะลูกสาวงามนั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่อยู่ประมาณ130บืนใส่ อาจจะ20นิดๆแหละอัน25 26ประมาณนี้แต่ว่าลูกสาวงามเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งลูกสาวเพิ่นจุดเด่นคือลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามเปิดจังได๋คมนี่
38,500
38,500พี่น้องเอาลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้อง สายพัฒนาลูกพ่อดังแน่นอนนี่ลูกมีเรามีก่อลูกสาวเพิ่น 38,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
08
08
33
33
77
77
4727
4727พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้เอาลูกสาวเพิ่นไปเป็นนอเป็นแนวพี่น้องงามคักอีหลี
แม่นงามอีหลีลูก
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ใจดีเนาะใจลูกดีเนาะควายซ้ำนี่ใจลูกดีดีพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ขออนุญาตครับผม เปิดจังไดครับ โอ้เขาหอยเพิ่นบ่โอ้เพิ่นถือไว้พี่น้องพอพันธุ์บักใหญ่เอาขออนุญาตครับผมอ่ะย่างไปทางพี่เพิ่นบ่สะดวกปานใดพี่น้องแต่ว่าใหญ่เอาไปเป็นคอขายพอพันธุ์ก็ได้พี่น้องขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม ตัวแม่บ่ครับนี่ แม่สาวเนาะ
ถือไปเพิ่นซื้อๆครับ
โอ้ถือไว้เพิ่นซื่อๆเพิ่นถือไว้อ่ะบ่เป็นหยังครับผม ย่างต่อมาทางพี่น้อง <laughs> ย่างมาเบิ่งควายทางพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คึกคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายทางพี่คึกคักเพิ่นกำลังต่อรองกันแหละพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องลุยในท่ามกลางฝูงควายพี่น้องมันย่างยากพี่น้องผมจักสิไปทางใดแน่มันย่างยากยากพี่น้องจักสิย่างไปจังใดสิขออนุญาตเพิ่นไปทางใดเนาะบาดนี้ ย่างยากแฮงพี่น้องย่างยากย่างยากเนาะพี่น้องเนาะ ลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังซื้อกำลังขายกันอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลเฮาก็จะพยายามที่สุดแล้วพี่น้องเนาะเพื่อที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมได้รับข้อมูล <laughs> เป็นตาย้านได้ควายตัวนี้บักหล้า ขอไปได้เด้อลูกโอ้ยพี่น้อง โตบักใหญ่ผมก็สิกล้าไปพ่อน้อยมาแล้วบ่ บ่มาแล้วติบ่เหลือบ่ โอ้พ่อน้อยมาแล้วบ่เหลือพ่อน้อยจากกุชุ่ม อันบักหล้าคือเขาเป็นตาย้าน <laughs> บ่กล้าไปเพราะว่าเขาเป็นตาย้านพี่น้องอ้าว ย่างมาทางพี่น้อง ผมอยากไปทางนั้นแต่ว่าไปบ่ทันได้พี่น้องเพราะว่าควายเพิ่นขวางไว้ ควายเพิ่นขวางไว้นี่อยากไปทางนี้อ่ะย่างมาทางพี่น้องพี่น้องเนาะ <laughs> ขออนุญาตด้วยครับผม ย่างมาทางพี่น้อง อันช่วงนี้ช่วงย่างพี่น้องเพราะว่า ควายมันหลายพี่น้องแล้วเพิ่นบ่ใครสะดวกให้ข้อมูลปานใด มาแล้วเนาะบ่ซื้อต่อบ่ <laughs> บ่ได้ซื้อติ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตควายงามเพิ่นแม่ลูกแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับผม
ลูกแม่บ่
ลูกเถิกกับ
โอ้ลูกเถิกพี่น้องลูกเถิกโอ้ลูกเจ้าปีใหม่พี่น้องลูกงามงาม
แม่ท้อง
ลูกชายงามเอ้าแม่ท้องแล้วซื้อ2แถม1พี่น้องนี่แหละซื้อ2แถม1แม่104ได้บ่
ม่านสูสีครับ
เนาะ138 139เกือบ140เบิ่งวงเขาแม่เพิ่นพี่น้องปาดวงเขาเพิ่นพี่น้อง เบิ่งวงเขาแม่เพิ่นสุดยอดเลยวงเขากว้าง งาม เบิ่งอ่องข้อตนโตลูกชายงามพี่น้องลูกชายรอขนาดลูกเจ้าปีใหม่พี่น้องลูกชายเจ้าปีใหม่พุ่นน่ะลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องแม่สูงเกือบ140สูสี โอ้พุ่งสร้างอ่างค่ำพี่น้องกำลังท้องอีกเทื่อนึงเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งพี่น้องเปิดจังไดคมนี่
60,000ครับ
60,000 บาทเด้พี่น้องเบิ่งทายแม่เพิ่น60,000 บาทนี่ทายแม่เพิ่นนั่นลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้อง60,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 087 112 7387 พี่น้องผู้ใดสนใจโคมนี่โทรมาต่อรองขอบคุณหลายๆมานครับผมลูกชายเพิ่นเนาะเจ้าปีใหม่เนาะสุดยอดสุดยอดพี่น้องอ่ะ ว่าแต่7 เดือนเนาะ โอ้พี่น้อง สุดยอดสุดยอด ฮะ ยังกินนมอยู่แม่กระท้องแล้วโอ้ยเลี้ยงลูกดีครับควายตัวนี้พี่น้อง ขออนุญาตครับผมแม่สาวดีเนาะ แม่สาวท้องแรกโอ้ยท้องแล้วพี่น้อง หน้าสวยท้องจะเดือนก่อน4 เดือนแล้วพี่น้องงามแม่สาวตัวนี้งามพี่น้องสูงอยู่ประมาณ133ได้ไปมาต้นโตดีดีพี่น้องพูดนะต้นโตดีแม่สาวท้องแรกพี่น้อง
เขาบ่ขายก่อนขายก่อน
พูดนะเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องพุ่งสร้างอ่างค่ำต้นโตดีดีพี่น้องพูดนะ <laughs> เพิ่นกำลังมาต่อรอง เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องพูดนะ ถ่ายเพิ่นสุดยอดเลยพูดนะ เปิดจังไดตัวนี้33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวท้องแรกพี่น้องสาวท้องแรก เครื่องดีต้นโตดีเบิดพี่น้องต้นโตงาม33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามครับเพิ่นกำลังมาต่อรองกันอยู่ อ่ะ สะดวกให้เบอร์โทรไว้นะครับผมอ่ะ09 256 252 6920พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง33แม่นี่น่าสนใจเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม สวยงามราคาดี33ทองพร้อมทองแรกพร้อมพี่น้องได้เบิดทุกอย่างอนาคตก็ได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อมาทางพี่น้อง มาทักทายหอยเวทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
มานคักบ่มื้อนี้
โอ้ได้เงินพันกว่าบาท
โอ้ <laughs> มานแล้วมาขายแล้วติโอ
สองสามโตเดี๋ยวจะไปจับมันให้ลงอยู่
้ โอเคครับผม
ครับครับครับเอา
<laughs> เพิ่นกำลังมาต่อรองบ่เดี๋ยวนี้หอยเวทกำลังมาต่อรอง โอ้ บักผู้น้อย ห้อยเวทกำลังมาต่อรองมาแล้วบ่เฮา มาแล้วบ่บ่ อันเพิ่นเอางัวมาเด้เนาะ
ถึงงัวถึงควาย
เออทั้งงัวทั้งควายว่าซั่นเพิ่นว่า ได้แล้วบ่ห้อยเวท โอ้กำลังต่อเพิ่นอยู่ ห้อยเวทอยากได้เท่าใด
ให้เพิ่น6,000
16,000เพิ่นอยากได้เท่าใด
6,500
โอ้ขาดกันอยู่500โอ้ยพี่น้อง
มันหวางเนาะ
ห้อยเวทกำลังมาต่อรอง ขาดกันอยู่500เพิ่นว่าเอาไปต่อยอดได้เพิ่นกำลังต่อรองคือพี่น้องเนาะ16 500กับ16ห้อยเวทกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเบิ่งการต่อรองของห้อยเวทพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรองของห้อยเวท16 500เพิ่นเปิดไว้เพิ่นอยากได้ห้อยเวทกำลังให้16อ่ะ เสี่ยวอยู่บ่สิผมสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเด้ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
099
099
274
274
4711
4711พี่น้อง6165เพิ่นกำลังเปิดไว้เดี๋ยวห้อยเวทสิมาเอาต่อรอง อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
18,500 จะได้ 65
<laughs> ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ควายทางพี่งามพี่น้องควายงามหลายพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลเฮาพาพี่พาน้องมาขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
โอ้ยแต่บ่หันบ่มีเบอร์เด้อครับ
บ่เป็นหยังตัวนี้เปิดจังได๋
ตัวนี้เปิด 25,000 ครับ
25เพิ่นท้องเด้เนาะ แม่นบ่
บ่จักคือกันครับ
โอ้เพิ่นบ่จัก25ควายบ้านๆเพิ่นน่ะซื้อเพิ่นมาเพิ่นบ่แต่ว่าเบิ่งท้องคือน่ะนะคันแม่นก็สิแม่นท้องน้อยๆอยู่ท้องอ่อนๆ25เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเด้พี่น้องเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากไส
โอ้
ฮะ
ผมมาจากอุบลมาแล้วครับ
อุบลพุ่นล่ะเนาะเพิ่นมาจากอุบลพี่น้อง25ราคาควายเด้อพี่น้องเบิ่งไว้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันหมาน สายเผือกเพิ่นจะสายเผือกจักบาทครับนี่
สายเผือกผมอยากห้องไว้สักเก่า
29เนาะ 29,000ห้องไว้ซึ่งว่าท้อง7เดือนแล้วอุ้ยพี่น้องควายเผือกท้องเด้พี่น้องสาวท้องแรก ท้องแรกเด้พี่น้อง29เนาะเพิ่นจะได้29 ลดได้อีกสูงอยู่ประมาณ100บืนใส่130เนาะ
ลดได้อีกครับ
บืนใส่พี่น้องแต่ว่าต้นโตที่ดีท้องแล้วเด้พี่น้องนี่ท้องแล้วสาวท้องแรกอยู่พี่น้องสายเผือก29เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาตอร่องเพิ่นอยู่พี่น้อง เบิ่งเล็บแก้วพี่น้องเล็บแก้วเขาแก้วบักพร้าวใหญ่ สวย ต้นโตดีดี29เป็นตาตอร่องเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
095
095
1366
1366
023ครับ
023พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักอยู่เลยพี่น้องคึกคักแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ย่างมาทางพี่น้องเนาะโอ้ยไปเบิ่งควายใหญ่เพิ่นทางพี่น้อง ควายใหญ่เพิ่นทางพี่ มานแล้วบ่
บ่ครับ
บ่เนาะ สายพอพันธุ์โอ้ยอนาคตพอพันธุ์ อ่ะ ขออนุญาตครับ
ครับ
ได้ควายพอพันธุ์มาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง
ผู้ควายผู้
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง หน้าตาตนโตวงเขาเขากว้างบักพร้าว ใหญ่บักพร้าวกว้างอ่องข้อชัดเจนโตดำมือลึดโตประคอข้อปลาเข็ง บุ้ยเปิดจังได
เบอร์39ครับ
39เพิ่นเปิดไว้สูงเลยพี่น้องสูงประมาณ104ได้พี่น้อง104บวกเลย พูดอะโตบักใหญ่พี่น้องโตประคอข้อปลาเข็งเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงกันยังไงพี่น้องพ่อคุ้มฝูงพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ใดพี่น้อง39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอะต้นโตเพิ่นเบิ่งเอาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องพูดอะ39เนาะ39เพิ่นเปิดไว้โอ้ยืนสูงครับพี่น้องเทอเลยเลยพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูง สุดยอดล่ะพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มได้เลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
096ครับ
096
791ครับ
791
4804ครับ
4804เพิ่นมาสายควายตะจีขายงัวหอยน็อตพนมไพรเฮาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้ยมาเบิ่งพอพันหน่อยขออนุญาตครับ โอ้ยสายใดเฮ้ยนี่
ฮะ
สายใดลูก ควาย
บัก เบิ่มจูเนียร์
ลูกพ่อใดเบิ่มจูเนียร์เบ้ยลูกเบิ่มจูเนียร์อนาคตพอพันพี่น้อง
พอพัน
เบิ่งท้ายเบิ่นพี่น้องป้าดบักนาวตัดท้ายโบมเขาเอิ้น <laughs> ท้ายบักนาวตัดท้ายเบิ่มสีสันสุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องสุดยอด <laughs>
โอ้
<laughs> เรายิ้มเรายิ้มเรายิ้มเพิ่นได้ควายงามมากควายรอมารออีหลีของเพิ่นพี่น้องผู้ใดเว้ยลูกเบิ่มเนาะอ๋อเบิ่มจูเนียร์สายเบิ่มจูเนียร์เบิ่มน้อยล่ะพี่น้องเปิดจังได
57,000
5เฮ้
57,000
57เพิ่นเปิดไว้อนาคตพ่อพันธุ์เด้พี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์57เพิ่นเปิดไว้พุ่นน่ะสายพ่อด่างเด้พี่น้องเบิ่งต้นโตดีรอๆโอ้ยสุดยอดสุดยอด57เพิ่นเปิดไว้สุดยอดเลยห้อยเวนิดกำลังมาเบิ่ง เอารอๆไปเข้าคอกเนี่ยห้อยเวนิดพุ่นน่ะรอของเพิ่นอีหลี เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคอกพ่อขายเอามาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
นั่นน้ำเสือดำน่ะ
โอ้น้ำเพิ่นนี่บ่ เอาแม่ซะก่อนแม่นี่เปิดจังได
ไอ้แม่ลูก57,000ครับ
โอ้อัน57นี่ผมแม่ลูกตัวนี้พี่น้องแม่ลูกได้57นี่พี่น้องเบิ่ง แม่เพิ่นสูงประมาณ139 38 39บืนใส่140แม่เพิ่นพี่น้องประมาณนี้57นี่คือแม่ลูกพี่น้องผมกับเขาจะผิดนึกว่าบักพ่อพันธุ์นั่น อันนั้นเบิ่มจูเนียร์ลูกชาย แม่เพิ่นใส่ไว้แล้วบ่
ก็ผสมแล้วครับแต่ว่า
โอ้ผสมแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ทันประกันเนาะเพิ่นเพิ่งผสมพี่น้องเพราะว่าลูกเพิ่นยังน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นผสมไว้แล้วเอาไปรุ่นเอาพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับไอ้065ครับ
065
3199
3199
168
168พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่สูงอยู่เด้พี่น้องมาเบิ่งไก่แห่งสูงลูกชายงามงามพี่น้องผู้ใด140บวกเลยเนาะผู้ใดเบิ่งลูกชายเพิ่นงามงามจ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้อง57เป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องบู๊ยควายงามเพิ่นพี่น้อง อ่ะทายคักๆควายงามเพิ่นพี่น้อง ลูกชายรอครับพี่น้องผู้ใดห้อยเวนิดกำลังสนใจ เพิ่นกำลังสิมาแยกลูก ผู้ใดโอ้ยแข้งขาลูกชายเพิ่นเบิ่มจูเนียร์ได้สายเพิ่นพี่น้องบ่ธรรมดาลูกชายเพิ่นพี่น้องผู้ใดอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำแน่พี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ